แพทริเซีย โน้ตจัดปาร์ตี้สละโสด เรียบแต่หรูมาก ประกาศฤกษ์ดี แต่ง ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ เซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานให้แฟนๆได้เฮกันไปในช่วงกลางปีที่ผ่านมาสำหรับคู่รักของนักแสดงสาวแพทริเซียกู๊ดและแฟนหนุ่มไฮโซจากตระกูลดัง โน้ตวิเศษรังษีสิงห์พิพัฒน์หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า สาม ปีล่าสุดแพทริเซียได้ควงแขนโน้ตวิเศษจัดปาร์ตี้สละโสดโดยเชิญเพื่อนสนิททั้งคนในและนอกวงการมาร่วมฉลองและพูดคุยอย่างเป็นกันเอง ซึ่งงานนี้ถูกเนรมิตให้ออกมาเน้นความเรียบง่ายแต่หรูหราสุดๆด้านว่าที่เจ้าบ่าวถึงแม้ว่าจะออกปากบอกเองว่าตนพูดไม่ค่อยเก่ง แต่พอได้จับไมค์แล้วก็เอ่ยคำขอบคุณแขกแทบไม่หยุดเลยค่ะซึ่งมีบางช่วงบางตอนถึงกับขอไมค์จากแฟนสาวมาพูดต่อเอง ทำเอาพิธีกรถึงกับอดแซวด้วยความเอ็นดูไม่ได้ว่าพูดไม่เก่งจริงๆใช่ไหม ทั้งนี้โน้ตวิเศษยังได้เผยฤกษ์ดีของวันแต่งงานให้ฟังกันชัดๆ โดยได้ฤกษ์จัดพิธีมงคลสมรสเป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมปีนี้นั่นเองค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ